วิธีนี้จะทำให้งานคุณตรงไปสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วนะ เวลาคุณมีงานให้ลูกน้องทำหรือมีงานเป็นโปรเจกต์มา คุณจะต้องประชุมกันเป็นระยะนะ อย่าปล่อยทิ้งห่าง อาจจะ1อาทิตย์คุยกันครั้งนึงว่าเฮ้ยมันไปยังไงแล้วถึงไหนแล้ว อย่างเรามอบหมายงานให้ลูกน้องทำอย่างเงี้ย เราก็ต้องติดตามงานลูกน้องประชุมกัน เขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราต้องการงาน มันต้องมีความกดดันนิดๆกับเขา เพราะบางครั้งเราปล่อยเลยตามเลยงานมันไม่ได้ เราก็ต้องเสีย อย่างตอนนั้นครูมีแบ่งงานให้น้องๆทำเฮ้ยโปรเจกต์งานมันจะขึ้นใช่ปะเฮ้ยคนนี้ดูในเรื่องการขอราคา คนนี้ดูในเรื่องการหาซัพพลายเออร์เงี้ยครูก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าครูจะประชุมนะว่าคุณหาของกันไปถึงไหนแล้วหาราคาไปถึงไหนแล้วช่วยบอกพี่หน่อยครูก็จะมีคนที่ให้จด take note ครูด้วยว่าเฮ้ยประชุมครั้งที่แล้วคุยเรื่องอะไรกัน แล้วครั้งต่อมาเนี่ยแล้วคุยเรื่องอะไรกันอันไหนจบอันไหนไม่จบ มันต้องเป็นแบบนี้ คุณเป็นผู้บริหารผู้จัดการคุณต้องทำในแบบนี้นะคุณถึงจะตามงานลูกน้องได้ ถ้าคุณแค่มอบหมายงานแล้วรอให้งานจบแล้วคุณค่อยมาตามไม่ได้ หรือว่า เดือนนึงมาคุยกันครั้งไม่ได้ ไอ้ยิ่งแรกๆที่เราเริ่มงานกันอะมันควรจะจี้ให้หนัก ลูกน้องเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันคือซีเรียสนะ เราต้องจี้จิกตามงานอะคนเป็นผู้นำต้องจี้ อันนี้เป็นหน้าที่ของคุณเลยต้องจี้ต้องตามงาน เรามีวิธีคุยมีวิธีจี้นี่ อันนี้เป็นมาตรฐานเลยนะที่เขาทำกันตามงานคือมีการประชุมกันถ้าไม่คุยกันมันจะรู้ได้ไง ว่างานมันถึงไหน ดังนั้นมันก็ต้องประชุมมันต้องคุยว่าเฮ้ยงานไปถึงไหนแล้ว เราไม่ได้ประชุมกันทุกวันนี่อาทิตย์นึงเราประชุมครั้งเพราะว่าถ้าทุกวันก็ไม่ได้เขาไม่มีเวลาทำงานใช่ปะเราก็ต้อง1อาทิตย์เรามาคุยกันที่ progress เป็นถึงไหนแล้ว แล้วเป็นแบบนี้เสร็จอะ ตอนที่ครูเป็น head ใช่ปะครูประชุมในทีมเสร็จ แล้วครูก็จะมีการประชุมกับทีมผู้บริหารคนอื่นๆ head คนอื่นๆนะครูก็เอาข้อมูลจากที่ครูประชุมทีมนี่แหละได้ ก็ไปคุยกันดังนั้นส่วนย่อยมันส่งต่อหาส่วนใหญ่ ถ้าส่วนย่อยไม่มีส่วนใหญ่มันจะมีได้ไง ไม่งั้นคุณจะเหนื่อย ถ้าคุณไม่มีส่วนย่อย คุณต้องบริหาร manage ให้เป็นภายในของคุณเอง ในเรื่องการมอบหมายงาน manage งานคุมลูกน้อง คุณไปเรียนในคอร์สผู้นำคนเก่งนะในนั้นครูสอนอย่างละเอียดครูเอาประสบการณ์ที่ครูคุมลูกน้องมาเป็น 20 กว่าปีอ่ะคุณไปเอาความรู้ในนั้น แล้วมันจะทำให้คุณสบายใจในการบริหารงาน ในสิ่งนี้ที่ครูบอกคุณเฮ้ยคุณต้องมีการประชุมของคุณนะอย่าสั่งแล้วเลยตามเลย ให้ลูกน้องเขารู้ว่าคุณซีเรียสเรื่องนี้ซีเรียสทำให้มันเป็นมาตรฐานส่งต่อองค์ความรู้ให้กับรุ่นต่อรุ่นบางคนลูกน้องเขาอาจจะมาเป็นแทนคุณเขาจะได้รู้ทำแบบนี้มันจะทำให้ได้งานนะเฮ้ยต้องมีคุยกันบ้างไม่ใช่สั่งแล้วจบแล้วจบกันไม่ใช่เราต้อง ตามต้องจิกเฮ้ยถึงไหนอะไรยังไง แล้วก็มาดูมา take note ว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราคุยกันไปแล้ว แล้วเรื่องหน้าคือเรื่องอะไรที่มันจะคุยกัน ตอนที่คุณมอบหมายงาน คุณก็ต้องแจกแจงให้ละเอียดเขาทำอะไร แล้ว สิ่งที่คุณอยากได้จากเขาคืออะไร ก็เอาไอ้ตรงนั้นแหละมาตาม ครูขอให้คุณเรียนรู้เนาะการเป็นผู้นำมันก็ไม่ได้ยาก แต่มันก็ไม่ได้ง่าย มันก็มีทั้งศาสตร์และศิลป์ดังนั้น คุณต้องอัพความรู้เข้าตัว ยิ่งคุณเป็นผู้จัดการผู้บริหารนะยิ่งจำเป็นมาก คุณมีความรู้ของคุณอยู่แล้วแหละครูเชื่อ แต่ถ้าคุณได้องค์ความรู้จากครูไปช่วย มันจะยิ่งส่งต่อคุณให้คุณบริหารงานได้อย่างสบายใจและช่วยบริษัทได้อย่างราบรื่นด้วย ครูขอให้คุณเรียนรู้และโชคดีเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ